สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่จิงก็ได้ขนม โอ้โห นี่ฉีกไม่สวยเลย นี่ค่ะ ขนมแพคเกจจิ้งที่น่ารักมากๆเลยนะ จากโค้ชปุ๋มชมรมคลองสามนะคะ โห ต้องชื่นชมกับน้องมากๆเลยนะ ที่นอกจากที่แข็งแรงหุ่นดีแล้วเนาะ ยังทำขนมสุขภาพนะคะ มาฝากพี่จิงด้วย แพคเกจจิ้งน่ารักมากๆเลยนะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าน้องปุ่มให้อะไรมา นี่จ้ะ น้องปุ่มนะคะ ให้แบบว่าปกติคอนเฟกใช่ไหม เราก็จะมาชงกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้น้องปุ่มนะคะ เอาคอนเฟกนะคะ อ่า มา mix แล้วก็เอาโปรตีนปกติแล้วก็จะมาชงกินกันใช่ไหมคะ แต่อันนี้น้องปุ่มนะสามารถทำเป็นขนมนะคะ ขนมที่อร่อยมากๆ เดี๋ยวต้องรู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเนาะ แต่ดูหน้าตาแล้วก็น่าจะอร่อยแหละนะ แล้ววันนี้นะคะพี่จิงก็เออเอาขนมน้องปุ่มนะคะ มากินคู่กับน้ำชาค่ะ นี่นะน้ำชานะคะ อันนี้เป็นแบบพิเศษเลย นี่น่ากินไหมอืม วันนี้พี่จิงก็เลยกินน้ำชาเอาแบบสองอย่างผสมกันเลยนะคะ ก็คือมีชาเขียว นะ คนไหนที่อยากลดไขมันนะ อยากเผาผลาญนะ ก็กินชาเขียวนะคะ แล้วก็ผสมกับ เอ็น อาร์ จี มันก็จะได้แบบว่ายกกำลังสิบเลยอะเนาะ เออ นะคะ อ่า กินด้วยกันนะ กินคู่กันนะ แล้วก็เราสามารถที่จะแบบว่าดื่มร้อนๆก็ได้นะคะ ดื่มเย็นก็ได้ กินได้ทั้งวันเลยเนาะ อ่า นี่ง่ายๆเนาะ อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาชิมขนมของปุ๋มกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง นี่ ต้องเอากรรไกรโห น้องปุ๋มนี่ละเอียดมากเลยนะ กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นนี่ไม่ธรรมดาเลย หอมอ่ะ อันนี้พี่จิงได้รับมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะเนี่ย เพิ่งจะมากินตอนนี้ยังหอมอยู่เลยอ่ะ โอ้ อันนี้ไม่มีสารกันบูดนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต้องชิมก่อนว่าอร่อยแค่ไหน อืม กรอบ ได้ยินเสียงไหม อืม อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆ ปุ๋มจ๋า ขอบคุณมากๆนะ ที่มาฝากพี่นะ คนไหนนะคะ ที่อยากจะทานขนมนะคะ อืม โปรตีนหน้าคอนเฟลกนะ สั่งโค้ชปุ๋มได้เลยนะ อยู่ชมรมคลองสามจ้ะ อร่อยมากๆ ตอนนี้ปุ๋มผลิตไม่ทันเลยค่ะ แล้วคนไหนอยากเรียนรู้นะ ก็ทักกันมาได้เลยนะคะ อืม ทำขนมสุขภาพกินกันเนาะ อืม อืม กินกับน้ำชาสุดยอดเลยค่ะ